สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา react ลูคมิกค่ะ คือแฟนๆเม้นขอเยอะมากนะ ขอบ่อยด้วยแบบลูคมิกหน่อยค่ะลูคมิกหน่อยค่ะ วันนี้เรามาเสิร์ฟทุกคนแล้ว
อือฮึ แก๊งนี้มีสามคู่
อ๋อที่ว่าซีรีส์ใหม่ที่เธอบอกอะ
เปิดเทอมมาจะรักมีคู่แรกคู่หลักก็คือเป็นลูคมิกเราเลี้ยงวันนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีโชกุนแอตตันกับเคนพอด้วยนะคะทุกคน
ใช่รอติดตามได้เลย ฉันเพิ่งรู้จักตอนที่เธอป้ายยาฉัน ซีรีส์เรื่องนั้น แล้วก็เธอมาป้ายยาฉันแบบ นี่ป้ายยาไม่ได้ป้ายยาธรรมดานะ เปิดให้ดูเลยจ้ะ เปิดหน้าให้ดู
ดูสิ
อุ้ยใครอะรอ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 อย่างนั้น
เปิดแต่งตัวได้ยังเปิด
<laughs> เออใช่โดนตกที่เพลงไอ้นั่นอะ
เปิดแต่งตัวได้ยังเนี่ย
เตอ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 ที่เขาจุบตรงแก้มกันอะ อืม
ใช่ใช่
ฉันก็โดนฉันก็ตกเลย
อืม
แต่แบบก็ไปแบบไปแอบดูโมเมนต์มาบ้างแล้วแหละ เออ ก็ฟิน
ก็ส่วนตัวดูซีรีส์แล้วก็รู้จักกันผ่านเคยเห็นโมเมนต์ผ่านๆใน TikTok
อืม แล้วก็ถ้าเราดูคลิปนี้ แล้วเราไม่รู้อะไรมัมหมี่ลูคมิกนะคะขายป้ายยาคอมเมนต์เราได้เลย โอเคค่ะ เรามาดูโมเมนต์กัน เริ่ม คลิปนี้ทุกคน โดนตกอย่างจังมาก
เกือบ
จะบอกว่ายังไงดีล่ะ เพลงเนี้ย คู่ได้ทำถึงที่สุด
อืม
จะบอกยังไงดีล่ะ
มันได้อ่ะ
มันได้อะ
อยู่ดีๆมัน spark เลยอ่ะไม่รู้ดิ
เคมีมันได้มากทั้งที่ฉันยังไม่ดูซีรีส์ด้วยซ้ำเธอป้ายยาฉันแต่ฉันยังไม่ไปดูอ่ะ ฉันดูแค่นั้นแล้วฉันว่าอุ้ยใครนะที่บอกว่ามึงหล่อๆอ่ะจะมาถามมึงอีกทีได้ปะ แบบดูดิ โทน mood สีหน้า เคมีที่เข้ากัน
แล้วรูปหล่อจริง คือหล่อมากเด็กคนนี้หล่อมาก
หล่อมากทั้งคู่เลยอ่ะนี่ก็น่ารัก
เอาจริงป่ะในในเรื่องเนี้ยซีรีส์เรื่องเนี้ยทำถึงสามคู่เลยนะ
จริงปะ
คือหน้าตาอยากรู้ จี เอ็ม ไปคัดมาจากไหน
<laughs>
ก็คืออยากอยากรู้จากใจเลยอะใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะไปเอามาจากไหนโอ้โหแบบ
จี เอ็ม
แต่ละคู่คือแบบ
อืมก็ยกเพลงนี้ให้เลยนครดารา
โอ้ หล่อทั้งโผซ้ายโผขวา
อืม
คือโผขวาน่ารักแบบอืม ที่เขาบอกไอ้เนี่ยว่าเหมือนกับคนในเอก
มาโชว์ซิกแพคสิ แบบหนึ่ง คือถ้าเกิดจะเปิดรูปซิกแพคในเน็ตแล้วก็เอามาทาบไว้ที่ท้องเนี้ยไม่ต้องทำนะไม่เป็นไรก็ได้ มันก็ไม่ต้องทำไม่ต้องดู มันก็ไม่ต้องดู
มิกเป็นน้องเมทวินแท้ๆนี่
เอาไว้แพ
ฉันก็ว่าตอนดูอะแบบ ยิ้มเยิ้มเหมือนกันเลยเหมือนเห็นภาพแบบเธอคนนั้นคือฉันอีกคนนะ
น่ารักนะ
แฟนไปไหน น่าจะอ่านหนังสืออยู่ครับ ขอยืมมิกได้หรือเปล่า พอดีผมเป็นคนหวงของครับ ไม่ค่อยชอบให้ใครยืมเท่าไหร่มีแต่คนถามหามิกอะ
บาย
คือไม่ใช่แค่ทุกคนอยากเจอนะ ผมก็อยากเจอเหมือนกัน ไม่เอาอะไรแล้วนอกจากมิก ต้องต้องอะไรอีกอะต้องต้องการอะไรอีกอะคนบางคนเขาก็เป็นทุกอย่างแล้วนะ เราไม่ต้องการอะไรแล้วชีวิต ลูกเคยนับไหมว่าไลฟ์พูดถึงมิกกี่ครั้ง
นี่ลูกลูกเพิร์ดปะ
ลูกเพิร์ดเออ
เออผมไม่ได้ไม่เคยนับเลย
เหมือนเพิร์ดปะ
คือในไลฟ์ไม่เท่าไหร่แต่ถ้านอกไลฟ์ก็น่าจะเยอะเยอะอยู่ครับ
เหมือน
คารมคมคาย
ความคลั่งความ
น้องเมียน้องเมีย
นี่เขินกันอีกแล้วล่ะสิ
เขาเรียกอะไรความคลั่งรักปะ
ได้นะ
เตือนกันอีกแล้วละสิ
อย่างคู่ผมตอนนี้ก็เป็นแฟนกันแล้ว ก็เป็นแฟนกัน
ฮะ
คุณแดงอย่างนั้นการอะไรกันไม่แต่นี่แสงมันหน้าคุณแดงมากเลยแสงในกล้องมันแปลก
ไอ้บ้าเขินจริงก็คือแต่มึง
เคมีมันได้ว่ะกูเขินว่ะ
ก็เหมือนกับในเรื่อง
ชอบอ่ะ
ดูดิเออชอบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยดูดิจะบ้าตายจะเขิน
มันตรง spark มากอ่ะไม่รู้ดิ มึงเข้าใจว่า
ตอนนี้คือขู่ว่าถ้าเป็น
มันจะมีคู่ที่ตรง spark ใจเราปะ
อืม
เหมือนไปว่าอะไรว่าเขาเขินเขาเขินแล้วเขาก็แบบใช่ แหมทีเนี้ยมัน อย่างนี้เลยอ่ะเขินเขินเขิน ผมไม่เชื่อผมไม่ผมไม่เชื่อว่าจริง เนี่ยห้ามคิดจริง แยกแยะไม่ค่อยออกแล้ว
เฮ้ยไอ้บ้าอย่าเล่นด้วยกันใจทวายอย่างนี้สิ
ก็เป็นแฟนกัน
อย่ามาล้อเล่นนะ
เฮ้ย คู่นี้แรงว่ะ เขาพูดกันมานานยัง
แต่ซีรีส์เรื่องนี้มันไม่รู้จักเหมือนกัน
ว้าย
เห็นไหมล่ะเออ เออจริงเราไม่รู้ประวัติอะไรนั่นเลยถ้าทุกคนรู้เมนได้นะซีรีส์ดูดูแค่ซีรีส์เลยจริง
แล้วมึง เขิน
ๆอันนี้เพิร์ดเลยอ่ะ
เขิน น่ารักอ่ะ
จะบ้าว่ะ
อุ้ยน่ารักอ่ะมึงดูเขินดิ โอ้ยมึงดูดิน่ารักอ่ะ
อืม
โอ้ยดูเขาเขินน่ารักอ่ะ เหมือนกันที่แรกเขาจะให้จุ๊บให้รู้ให้รู้ก็ไอ้ให้มิกมาจุ๊บแก้มเขาอยู่ๆมิกก็ไปจุ๊บเขา
อืม
เขาก็เลยเขิน
เหมือนแย่เขาแล้วเขาเขาเล่นกับ
ขอความช่วยเหลือ เนี่ยเขาจะจุ๊บแก้มเฉยๆแต่แต่มิกไปจุ๊บเขา ไอ้บ้าเอ้ยตายตายตาย
ต้องพี่คนหน้า เห็นชัดสุด
แล้วเขินจริงจังเวิง
อืมใครรีโพสต์ไว้เนี่ย
น่าจะกูนะ มึงเขินจริงจังมากอะ น่ารักจัง ฉันเคยคิดเห็นคลิปมีมนี้แต่ฉันไม่รู้ว่านี่คือมิก
เหมือนเหมือนเนี่ยยาวแต่ทุกคนแบบการดูศิลปินด้วย
พี่ร้องเพราะไหมน้อง ไม่ผมผมถามน้องน้องผม
แฟนคลับยังจำเป็นอยู่ปะ เออ
ผมไม่ได้ถามพวกคุณค่ะ
เอาแล้วฉันจะตอบทำไมแรงมาก
การสมรสเนี่ยทำได้ตอนอายุสิบแปดปีแล้วนะฮะ อืม จะจะ เลยเหรอ
จะเลยเหรอ
การสมรส
จะแต่งงานแล้วเหรอ
ทำได้ตอนอายุสิบแปด
ไวไฟมากจะบ้า
อืม
รีบไปไหมลูก
จะ
คือแบบในซีรีส์เธออยู่มหกกันเองนะ
เฮ้ยลูกโตไวเกิน
สวยกันหมดสวยเท่าๆกัน อาจจะอาจจะแว่นแว่นหน่อยนึง สวยกันหมดสวยเท่าๆกัน
อืม
เขินว่ะไอ้เหี้ย
อาจจะอาจจะแว่น
จบปะเราจะแต่งตัวให้ศิลปินดูทำไม
ในเมื่อศิลปินเขาก็มีหวานใจเขาอยู่แล้ว
อืม
สวยกันหมดสวยเท่าๆกัน
หมายถึงถ้ามีแฟนคำถามไม่ใช่ถามว่าเราเรียกกันว่าอะไรคำถามคือถ้าสมมติว่ามีแฟนเราจะเรียกแฟนว่า
โบ หมายถึงว่ามิกกับพี่ลูกเลย
เอ้าเป็นแฟนกันเหรอ
มิกก็คง มิกก็คงพี่ลุก เรียกว่าพี่ลุกแล้วก็เขา พี่ลุกมีแบบมิกไหม ก็คนเป็นแฟนกันเขาต้องเรียกแบบที่รักอะไรแบบเนี้ย
อืม
ยังไงนะที่หันหันมองหน้ากันเรียกยังไงนะได้จะจำ
ลูกหล่อมากกูจะบ้ามึงอยู่นิ่งๆดิ
ที่รัก เออ มองหน้าผมก็มองหน้าหมายถึงถ้ามีแฟนคำถามไม่ใช่ถาม
ตอบว่าอยู่ไหนยอมน้องคนนี้ได้ไหมล่ะ
ไปลุกอะ
อ่า ผมตอบข้ออื่นก็ได้สำหรับ อะไรนะครับอะไรนะครับ
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้สิ
เจ้านี่มันหล่อมากกูจะบ้าตาย
รอเล่นรอเล่นรอเล่นรอ yellow yellow แต่เดี๋ยวเจอแน่แต่เดี๋ยวเจอแน่
หล่อมากเลยอะมึ หล่อจังวะ
เขาพูดไปแล้วเหรอ อยู่ด้วยกันมาเก็บไปถึงหรือยัง ถึงแล้วดิกว่าจะถ่ายทำเสร็จ
มึงเอาจริงปะ มิกหล่อนะเว้ย
ใช่
มิกหล่อมากเลยอะ แล้วดูลุกดิ
เอางี้นะคู่เนี้ย
หล่ออะ
คู่เนี้ยยกให้วิชวนทั้งคู่เลย
เออใช่
วิชวนทั้งคู่ คือแบบว่าวิตาย
จริงหล่อคู่อะกูจะบ้าว่ะ
ฉันหลงอ่ะ
เนี่ยหลาย
ไม่ต้องเท่าเทียมกัน
โอ้มีห่วงมีห่วงด้วย I love you too bro. Yeah. ได้ได้เลยนะ
ไม่น่ารักอ่ะ
ที่จะบอกทันทีเนี่ยฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ ดูย้อนหลังได้ทางแอปไอ
อะไรนะเป็นไงนะ
ได้ดูดูย้อนหลัง
อันนี้เหรอ
เลยทางแอปไอ
น่าจะโอ้ย
ลงแล้วนะครับราตรีสวัสดิ์นะครับทุกคนสวัสดี
เสียวๆเลย
สวัสดีครับขอตัวไปนอนแล้วนอน ผมก็ให้เต้นได้แค่ผมก็จะเต้นด้วยไง
อ๋อต้องอยู่ด้วยกัน
เอ้าก็ก็อยู่ก็อยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องเต้นคนเดียวจะเต้นคนเดียว แต่ว่าอยากให้เห็นหมีเต้นอะไรคนเดียว ใหญ่
มันแซวเต้นติวอยู่
ออกมาแต่ละคลิปมาโหเต้นโยกกันมีความสุข อันนั้นคือที่คลิปพวกนั้นหลุดออกไปเพราะว่า ตำรวจเดี๋ยวพวกผมไม่ได้อยู่นะตอนนั้น
ตำรวจ
ผมโดนโจรพวกนี้เขาหนีไปเต้นที่อื่นกัน คือถ้าคุณอยากเต้นผมก็ให้เต้นได้แค่
คือคุณพี่เขาห่วงอะ
ผมก็จะเต้นด้วย
ห่วงห่วงแบบ
อ๋อต้องอยู่ด้วยกัน
คือขี้ห่วงมากอะ
ก็อยู่ก็อยู่ด้วยกัน
เต้นเด็กนะเว้ยแบ่งกันดูไม่ได้แล้ว
เออขอดูมิกเต้นบ้างไม่ได้ไหม
เด็ก
อย่าให้มิกเต้นเบบี้ที
เป็นรุ่นพี่มิกสองปี ก็คือผมเจอมิกตั้งแต่ผมปสามมิกปหนึ่งผมเนี่ยมาย้ายไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ตอนช่วงประมาณมสองมสามก็เลยจะจะไม่ได้เจอกันแล้วช่วงที่ผมมปลายห่างกันแล้วก็ได้วนกลับมาเจอกันอีกครั้งก็แล้วผมได้ขิดจากนิวซีแลนด์อ่ะกลับมาอยู่อ่ะก็สุดท้ายก็ได้กลับมาเจอกันก็ไม่น่าเชื่อได้มาเป็นคู่กันอีกเออก็เรียกว่าเหลือเชื่ออยู่นะตื้นตันใจเหลือเชื่ออยู่ ตกใจตอนแรกตกใจมากเพราะแบบคือตอนที่ไป cast เนี่ยจริงๆมันก็มีหลายคนก็ไม่คิดว่าจะเป็นพวกเราที่จะได้มาคู่กันนะแต่ก็คนมันเกิดมาเพื่อคู่กันอ่ะแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
กูว่านี่แหละลูกพี่เพิร์ด
แปดสิบล้านคนอ่ะ
ไม่
ลูกพี่เพิร์ดเลยอะ
เป็นเรื่องที่ดี
อ่ะกูก็เห็นด้วยลูกไอ้เพิร์ด
ใช่เป็นรุ่นพี่มิกสองปี
เมื่อกี้แก้มวิ่งช้าให้ตามทันด้วยนะ มิกนี่ร้ายมาก นี่มันเทิร์นร่างสองของแท้ว่ะ
เออ เหมือนกูเห็นพี่เพิร์ธอยู่ตรงเนี้ย ทรงผมทรงผมเหมือนกันด้วยนะ
เออ น่ารักอ่ะ
มึงได้ไปดูคอนเสิร์ตกูเนี่ย
คือตอนนั้น ไม่ว่างพอดีเลยจริงๆ
โอเคไม่เป็นไร
ไม่จริงอันนี้จริงไม่แต่กูบอกตั้งแต่วันนั้นว่ากูจะไปดูถูกป่ะ
กูงอน
แต่มันก็กูไม่ว่างแล้วมิกไม่ว่างด้วย
อ๋อมึงต้องไปกับมิกแค่นั้นเลย
เอ้าก็เวลาไปดูคอนเสิร์ตมันก็ต้องไปกับเพื่อน
อ่า
อืม
แต่ต้องเป็นมิก
มึงได้ไปดูคอนเสิร์ตกูเนี่ย
แต่มิกไม่ว่างไง
คือตอนนั้น ไม่ว่างพอดีเลย
เขาสวยมาก
อืม
เอาคนเท่เมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำดี
คุณครูคนที่เขาป่วยอยู่ มีการหันมาเช็คระบบเด้อ
ๆ <laughs> เขาบอกห้ามเต้นคนเดียวไง
อืม
เราลงมาก็เลยตั้งกล้องถ่ายด้วย
อ๋อแล้วมันเศร้าหรือว่าอะไร อืม
คู่รักกันเหรอ
อืมคุณละคุณละ แต่มันไวมากเลยใช่ป่ะตอนดูกูสตันอะ
จริงปะ
จริง
มาดูได้หนังอาชีพเหรอ
ไอชี
โอเค
รอยลิปสติกใคร หมายถึงอันไหนอะ อันนี้เหรอ นี่ไม่มีลิปนะ หรือใครอยากเห็น behind the scene ของ ของรอยลิปสติก
อืม
ไม่เอาเลยอ่ะผม ไม่ชอบแบบ
อืม
ให้ให้คน เห็นอะไรผมเยอะเท่าไหร่
อืมอยากอวดไงอยากอวด
คือบางอย่างผมก็อยากแบบ ถ่ายแล้วเก็บไว้ดูเองอะไรเงี้ย
อืม ฮะ
ไปอวดเพื่อนอะไรเงี้ย
ฮะ <laughs>
ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่าจะลงดีไหม
เราเพื่อนกัน
แต่ว่า มันแบบ
จำเพื่อนเราไม่ได้เราเป็นเพื่อนกันนะจำไม่
ไม่รู้ดิ
อืม
ได้หรอขอดูหน่อย
ไม่กล้าลงแหละ
อืม
พี่กัดมิกพี่แก้มอ่ะเดี๋ยวรอดูใน X แล้วกันอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคิดก่อนขอคิดก่อนขอถามมิกก่อนว่าลงได้ไหม ดูก่อนนะอันนี้ยังไม่สัญญานะอันนี้ยังไม่สัญญานะแต่ว่า
แปลว่า ยังไม่ลงเพราะยังไม่เห็นนะ
รอดูอาจจะมีให้ดู
ลงแล้ว
ไม่รู้เหมือนกัน
ลงแล้ว เป็นคลิปเหรอ
รอยลิปสติกใคร
เป็นเป็นรูป
หมายถึงอันไหนอะ
เอามารูปตะกี้อ๋อ
อันนี้
นี่ฟิวพาแฟนไปเจอพี่มิกมีคนลง
อ๋อ
ชอบรูปนี้
โหหล่อมากเลยดูดิ
คุณนึกว่าเทพพบุตรสามคน
ดูดิ
หล่อจังวะ ชอบจริตมิกอะน่ารักอะ
นี่มันคอนเทนต์เล่นกับแฟนปะ
ก็เขาบอกอยู่ว่าในไทยคนเดียว นี่มันไม่ชวนมากอะ เหมือนคนโคตรหล่อโคตรหล่อเป็นแฟนกันอะไรอย่างนั้นอะ
เนี่ยคอนเทนต์เล่นกับแฟนอีกแล้ว
แบบว่า
ไม่เอาอะไรแล้วนอกจากมิก ต้องต้องอะไรอีกอะต้องต้องการอะไรอีกอะ คนบางคนเขาก็เป็นทุกอย่างไปแล้วนะเราไม่ต้องการอะไรแล้ว
อืมจบไหมจบนะทุกคน
น่ารักเนาะ
ผมโสดนะครับทุกคนผมโสดนะ มีแฟน โสดครับผมโสดครับ ว้าว
Are you single? Maybe.
อืม
Maybe not. I don't know. Maybe.
เอ้า
อืม
ไม่
จริงไหมผมโสดนะครับทุกคนผมโสดนะ
อาจจะโสด
มี
คือยังไงวะ
แฟน
ผมไม่รู้อาจจะอุ้ย
โสดครับผมโสด
ยังไม่ทำอะไรเลยทุกคนเขาก็ติดกันนี่กันนิดเดียว จะบ้า แต่ว่าไม่เอาอะไรแล้ว
เขาจีบกันอยู่บอกว่าวะ
ดิ ไอ้บ้า เป็นไปได้ยังไงที่เขาแค่กระติกกันทุกคนคืนอ่ะ
นั่นดิ
อืมมันเกิดเพราะอะไรรู้ไหมเขาฮอปไง
อืม
เดี๋ยวกลับถึงบ้านแล้วคอกัน
เคมีคู่นี้เข้ากันมากๆเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
จะต้องกลับไปดูซีรีส์นี้แล้ว
แต่วันนี้ไม่มีใครอยู่บ้านนะ ไม่อยากอยู่เป็นเพื่อนเหรอ อยากให้อยู่ด้วยเหรอ อืม
แต่ตอนนั้นมีอะไร
อุ้ย
งี่เง่าอ่ะทำใจ ยาก แต่ ชอบลุกมาก
อีกรอบไม่ได้ฟัง
งี่เง่าอ่ะทำใจ ยาก แต่ชอบลุกมาก
ไอ้บ้าเอ้ยเรายิ้มอยู่
ร้องเพลงเพราะอะ
คือสนิท ทำหน้าอะไรวะ
แฟนคลับคิด ขอจะแหกอะ
เอาจริงป่ะถ้าเกิดมึงมึงมึงไปอยู่ตรงนั้นอะมึงจะเลือกมึง
บอกไม่ถูก
จริง
ร้องเพลงเพราะอ่ะ สักวันหนึ่งจะต้องออกเพลงแน่
อืม คือนั่นนี่ไงที่มิกจุ๊บ
ๆจุ๊บ
ตอนนี้ใจเต้นแรงไหมฮะ ก็เวลาอยู่ข้างเขาก็เต้นแรง
เล็กสอง
โอ้เขาชอบมาบอกว่าผมเขินนิกกันเนี่ยผมไม่เขินด้วยผมก็ นิกเขาเขินผมสบายมือจับมือจับแต่ตาคุณไม่กล้ามองหน้านิกนะ
มิกดูขาวสะอาดอะ
สนใจ
ดูดิ ทรงผู้ดีอะ
เออคุณหนู
ใช่ได้แล้ววันนี้เรา
คุณหนูนี่ว่ะ
ทุกคนดูหน้าพี่วาดีกว่า
น่ารักอะ
ว่าจะเพลงอะไรเขาสามารถเต้นคู่กันได้มึง
เขาบอกว่าให้เต้นกับเขาไงมึง
คุณพี่ขี้ห่วงเกิน
ทุกเขินมิกเพราะอะไร ไม่รู้อะ
อุ้ยมิกดีพุท
ก็เวลาแบบทุกคนเจอคนสวยๆไอ้คนหน้าตาดีอย่างเงี้ย ทุกคนไม่เขินอะ
คนสวยกูจะบ้า
ใช่ไหม
อย่ามาสรรหาพูดอะไรกันนี้ได้ปะ
มิกเขินผมนะทุกคน นั่นคือความจริง ชาบูวันนั้นอร่อยไหม อร่อยอยู่แล้ว ถ้าไปกินกับมิกอะลูกชิปคู่ไหนใน จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ลูกวิก
ลูกมิกครับลูกมิก
เฮ้ย
ลูกเขินมิกเพราะอะไร
ชิปตัวเอง
ไม่รู้อะ
ถ้าสมมติ
เราอยู่ในจุดที่ศิลปินชิปตัวเองแล้ว
ในชีวิตจริงใช่ไหม ปกติเขากอดครับ
ฮะ
ไม่พูดหน้านิ่งมาก
จับมือจับมืออันนี้จริงตกใจเขากอดกันเลยเหรอ
กอดทีเดียวหายงอนเลย
กอดยังไงอะกอดยังไงอะ
ไม่กอดก็กอดอย่างนี้กอดอย่างนี้ปกติ เออเอ้าปกติเขาก็กอดกันเป็นเพื่อนกันพี่น้องเขากอดกันเป็นทำไม เออแค่งอนเลยก็แค่กอดก็ก็หายเลย ก็หายหายไหมหายงอนนะ ก็อุ่นใจ
อืม
เออแล้วถ้าสมมติเวลาคุณงอนแล้วเขาจะมา
แค่ก่อนเหรอ
ดิ
จับมืออะไรอย่างเงี้ยในชีวิตจริง ฉีดน้ำหอม จะได้หอมหอม เผื่อจะได้มีคนมากอดบ้าง
ในบทเหรอ หรือเขาทำเองเนี่ย
จำไม่ได้ว่ะ
ไม่หมาจิ้งจอกก็เอาเป็น rabbit ก็จะได้เหมือนมิก
อืม
ไว้ถ้ามิกว่างเดี๋ยวผมจะมิกมาไลฟ์เลยนะ ซายังมิก ผมก็คิดถึงมิกมากเลยนะ
คุ้นคุ้นไหม
มิกมิกก็ยังอยู่
อันนี้มันคุ้นคุ้นนะ
ในที่ผมไปตีกับมิกอะห้องในห้องสี่
คุณคุณคุณรู้คุณ
ลูกมิกหรือมิกลุก
อะไรอะหาจะเข้าออกก็มิกปะ
ทุกคนฝากบอกมิกหน่อยนะว่าผมคิดถึงเขาแล้วคือเขาไม่ค่อย
อืมพี่เพิร์ดแบบ
เขาไม่ค่อยตอบไลน์ผม
แบบอะไรก็ตาตาตาไปหมดอ่ะอันนี้มิกมิกมิกไปหมด
เขาตอบช้า ไม่หมาจิ้งจอกก็เอาเป็น rabbit
คือสมแล้วที่ทุกคนตั้งให้เป็นลูกเพิร์ดอ่ะ
ก็จะได้เหมือนมิก
อุ้ยแก้มนุ่มแน่เลย
<laughs> จิ้มมาจิ้มกลับนะเฮ้ยมีเปล่าจิ้มมาจะต่อยกลับ
อ่ะ
<laughs> แล้วเขินจริงๆนะน่ะ กูจะรู้ว่า
อยากเห็นน้องเขินบ่อยๆอ่ะ
น่ารักนะ
ไม่ให้มันจุบบ่อย
อุ้ย
จริงๆแล้วเขาก็เป็น น้องอ่ะ ที่บอกน้องมิกน่ารักบอกอย่างเงี้ย อันอันนี้เขาบอกหรือว่าใครบอก คอมเมนต์ครับคอมเมนต์คอมเมนต์ คอมเมนต์จากใครเหรอ จากแฟนๆไง คนไหนล่ะ มีคนในนั้นเอ้ย
เฮ้ย
แต่หมายถึงว่ามีเขาก็
ๆอืม เต้นกันได้พี่เคนด้วย คุณบอกว่าอะไรนะอย่าไปเต้นกับคนอื่นให้เต้นกับผม
อันนี้เราอยู่รอใคร รอพี่ชายครับ รอพี่ชาย ใช่ เราเราจะมายังไงแนะนำตัว แนะนำแนะนำแนะนำ
นี่
อ๋อเขาว่ารอวิน อ้าวเมื่อกี้กูนึกว่าโปสเตอร์แปะวินแล้วก็เหมือนวินลอยอยู่ เอาวินเดินอยู่จริงๆ
เป็นจะบ้าเป็นจะบ้า
นี่มันลอยมาเลยอ่ะ
อืม
นี่เรียกแฟนน้องชายมาถ่ายด้วย
อืม เล็ก
เฟรมพระเจ้า
อืมทำไมตัวเล็กแบบนี้วะ น่าใส่แบบบอสแดนตัวเตียงบอสแดนตัวเตียง ดูดิน่ารักอะ
อันนี้เราอยู่รอใคร
ก็ต้องแพ้ถึงในหัวเป็นดูกับเขา
อืม เอ้ยจะแพ้ละ ไม่กล้าทำหรอก อยู่ตัวเองคือ
โอ้โห เหมาะสม เหมาะมาก เอาอะไรขนาดนี้วะ
จริง ทำไมอะไรเขาวะ
คนแบบมึงคนเราเขินอะ ใจเขาต้องคิดจริงปะ
ไม่แล้วเขินไม่ได้ปกติด้วยนะเขินเอาอาการมากอะ
เออ บางคน
จะให้คิดยังไงวะ
บางคนเก็บอาการไม่อยู่อะ จริงๆต่อให้กูเขินแค่ไหนคนเยอะกูจะเก็บอาการอยู่นะ นี่เขาขั้นไหนถึงเขาเก็บอาการไม่อยู่แล้วเนี่ย
มีเรือลำหนึ่งกลับมาจากจีน กำลังจะถึงไทยแล้วไม่ถึงแล้วทีทำไม เพราะว่ากัปตันเรือบอกถึงไทยเลี้ยว เลี้ยวไปเลยเลี้ยว
อ๋อดึงไทยแล้วเลี้ยวไปเลย
มีเรือลำหนึ่งกลับมาจากจีน
แล้วตอนที่แคสเขาผมสั้นปะ
กำลังจะถึงไทยแล้วไม่ถึงแล้วทีทำไม
ไม่รู้ว่าแต่ในเรื่องผมสั้น
เพราะว่ากัปตันเรือบอก ถึงไทยเลี้ยว
เขาหาเคมีเจอได้ไงวะ
อืม
เก่งจังวะ
มีเรือลำหนึ่ง
พี่ถามก็บอกว่าเขาถ้าเกิดฟินก็คือใช่
ผมว่าผมน่าจะเลือกเป็น
เออ
มิกห้าคน
พี่ถามดูเก่งนะ
จริงจริง
ทำไม เพราะว่า
นกย่องอ่ะ
เวลาผมชวนมิกไปตีกอล์ฟหรือไปอะไรจะได้แบบมาได้ตลอดเพราะคนนี้คิวเขาแน่นไงเตะบอลอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเออเตะบอลอย่างเงี้ยจะได้แบบครบทีมเลย
หลายคู่แล้วนะ
ของผมเหรอผมอยากผมอยากให้เป็นพี่ลูกห้าขวบแล้วกัน ด้วยความที่ตอนเนี้ยพี่ลูกโตกว่าไงเราอยากเราอยากเราอยากดูแลเขาบ้าง
อืมเขินอีกแล้ว
จบแล้วค่ะทุกคน คือชิมคู่นี้แล้วมันฟินมากเลยว่ะ ฉันชอบมากเลยอะ
อะไรใหม่
ถ้าฉันแบบถ้ามันมีโมเมนต์มากกว่านี้แล้วฉันแบบ react มากกว่านี้แบบยังไงอะดูมากกว่านี้นะ ฉันอาจจะตกแล้วโดนยกให้เป็นคู่ ship ที่ฉันชอบมากเลยนะ
ๆอืม
จริงอะเคมีมันสุดโต่งมากอะในสายตาฉันมันแบบ อืมมันวิ้งในมันวิ้งในจิตใจหัวใจฉันเลย
อันนี้หรือใครมีโมเมนต์เพิ่มเติม ฟินๆอยากให้เราฮอปก็ส่งมาได้ทาง TikTok นะคะ
ใช่ TikTok ในคำอธิบายเลย แล้วก็เจอกัน อี พี หน้านะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย บ๊ายบาย